สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยา ไล่มดนะคะ เพราะว่าตอนนี้สนามหญ้าของเราเนี่ยมีมดเต็มทุกจุดเลยค่ะ มันก็จะลามขึ้นต้นไม้แล้วก็ ในกระถางที่เราปลูกผักไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ใช้พวก น้ำมะนาวเอ่ย น้ำส้มสายชูเอ่ย รวมไปถึงพวกน้ำส้มควันไม้สารพัดนะคะ หรือว่าพริกป่นพริกสดกระเทียมนะคะ ก็คือหมักไว้นะคะ แล้วก็มาพ่นพ่นมันก็ยังกลับมาอยู่อีกนะคะ นี้เราก็ต้องใช้สูตรที่แรงขึ้น สูตรที่แรงขึ้นของเรามีอะไรบ้าง อันแรกก็คือเป็นยาเส้นนะคะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะ แล้วก็มีตัวน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้สูตรแรงนะคะ เหล้าขาวนะคะ เราก็จะเอาสี่สี่อย่างนี้มาผสมกันไว้ในขวดโหลนี้นะคะ แล้วก็หมักเอาไว้สองวันสองคืนนะคะ แล้วค่อยนำมาผสมน้ำเจือจาง แล้วก็ฉีดพ่นอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องใช้สูตรแรงแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่ ยาเส้น สูตรนี้จริงๆแล้วเราต้องใช้ยาเส้นประมาณ สองถึงสาม ห่อนะคะ แต่ตอนนี้เรามีอยู่ห่อหนึ่งเราก็ ดองหมักไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อมาเพิ่มอีกสักห่อสองห่อนะคะ ตามด้วยอะไร เหล้าขาวไปเลยค่ะ อันนี้เป็น สี่สิบ ดีกรีนะคะ จะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เทลงไปหมดเลย ยาเส้นเนี่ยมันก็จะมีความฉุนนะคะ เหล้าขาวก็ฉุนอย่างแรงเลยนะคะ ฉุนมากๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ เราก็จะเทหมดเลยเหมือนกัน จริงๆน้ำส้มสายชูอ่ะมันช่วยฆ่ามดได้เลยจริงๆนะคะ แต่ว่า ถ้าใช้เดี่ยวๆเนี่ยมันก็ยังไม่แรงพอนะคะ เนื่องจากสนามหญ้าของเราเนี่ยมีพื้นที่กว้างแล้วมีมดเยอะมาก ฉะนั้นพอไล่ไปทางนี้มันก็ไปอยู่ตรงอื่น แล้วก็มันก็ไปอยู่ตามโคนต้นไม้ บางทีมันก็ขึ้นที่โต๊ะตัวลำต้นต้นไม้บางต้นที่เห็นนะคะ ก็คอยเอา พวกพริกป่นหรืออะไรเนี่ยค่ะ ผสมน้ำค้างคืนไว้แล้วก็มาฉีดพ่นมันก็ยังจะกลับมาอยู่นะคะ ทีนี้เราอยากจะใช้สูตรที่แรงขึ้น เพื่อให้มันไม่กลับมาเร็วอะค่ะ เนื่องจากตอนนี้เรามีปลูกบรอกโคลีไว้ด้วยกำลังจะโตเลย ต้นกล้วยก็กำลังจะออกผล ขนุนก็ออกลูก นะคะ แล้วต้นมะม่วงของเราเนี่ย เหมือนกับมดมันขึ้นทำลายให้มันไม่ค่อยออกผลนะคะ อันนี้เราเทหมดเลยนะคะ ค่ะเทหมดเลยเนาะไม่ต้องเหลือไว้นะคะ สัดส่วนนี้เราต้องใส่ยาเส้นเพิ่มอีกสักสองห่อนะคะโดยประมาณหรือจะเพิ่มอีกห่อหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นถุงหนึ่งไปเลยนะคะ อันนี้คือสูตรแบบเข้มข้นและอย่างแรงเลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่อยากจะใช้เหล้าขาวหรอกแต่ว่า มันมันเยอะจริงๆอะค่ะมดมันเยอะจริงๆแล้วกำจัดมาเป็นหลายสัปดาห์ละ เทให้หมดเลยค่ะ เราก็ให้ส่วนผสมมัน ลงตัวเข้ากันไปนะคะ ก็จะได้สูตรแบบนี้เนาะ ตรงนี้เราก็จะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณสองคืนนะคะ เพื่อให้ มันมี การ ละลายลงไปในน้ำได้สูตรเข้มข้นเราจะหมักไว้อย่างนี้ตลอดเลยก็ได้นะคะเวลามาใช้เราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะมาใช้ เพื่อให้ มันมีมีความเข้มข้นอยู่ใน ตัวน้ำมันนะคะ ค่ะหลังจากนี้เราก็รอทิ้งไว้สองคืนแล้วค่อยนำมาใช้ถ้าในฝากกดติดตามต่อด้วยนะคะขอบคุณนะคะ